ตาย
ยืน
ตายบอกตายก่อน
ปัง ปังตาย
ลุกขึ้นมาโอเค
ปัง
one two three ก่อนดิ
ปัง ปัง เฮง เฮงครับ
โอเค โอเคลุกขึ้นมา
โอเค โอเค เล่นกับเฮงก็สนุกเหมือนกันนะนี่ เฮง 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 ปัง
one two three ก่อน
one two three ปัง one two three ปัง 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 ปัง
ตายก่อนตายก่อน
ตายตาย
ปั้งก่อนเออตายก่อนเออตายดีๆตายดีๆตายหลอกแล้วน่ะตายแบบขี้เกียจเออตายดีๆเออตายดีๆโอเคลุกขึ้นมา
ปิ้ว ปัง โอเค โอเค
อ่า
ยังไม่ให้ยังไม่ให้
ให้น้องหลายๆเม็ดหน่อยลูก
ค่ะค่ะค่ะนี่แหละที่หนู กำลังจะให้ เอาไปพี่พลอยเอา
โอ้ <laughs> ให้เยอะจัง
<laughs>
ไม่ปั้งน้องแล้วเหรอ
No.
<laughs> เลิกปั้งน้องแล้วเหรอ
ยัง
ก็ตัวเองให้ขนมให้ข้าวต้องเยอะน้องก็ไม่ยอมปั้งแล้ว
ปัง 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 ปัง
ปั้งตายก่อนเร็วๆพี่ลินบอกให้ปั้งตายก่อน
ปัง
one two three ปั้ง
one two
ขี้โกงเฮงมันขี้โกง <laughs> รู้ด้วยนะว่าเออกับไอรินมันแหงนนิด เดียว
one two three ปัง
ตายดีๆตายดีๆอย่าต่อล้อต่อเถียงเขาดูดูดูเอามือสะกิด พี่เฮงอย่าขี้โกง โอ้โห
ขี้โกงนี่หว่า
ขี้โกงอ่ะขี้โกง
ขี้โกงขี้โกง
เฮงโกงเฮงโกงแล้ว
ขี้โกงว่ะขี้โกง
พี่ไอรินโดนเฮงโกงแล้ว นั่งลงพี่ไอรินบอกเฮงนั่งลงเร็วๆพี่ไอรินบอกน้องนั่งลง
โกง ขี้โกง ขี้โกงขี้โกง ขี้โกง โกง
นางไม่รู้เรื่องหรอกพี่โกง
โกง
บอกนางนั่งลง
โอ้ย
ดุนางแล้วบอกนางนั่งลง
Where you?
ดุนางแล้วบอกนางนั่งลงเร็วเดี๋ยวน้องนิสัยไม่ดีเดี๋ยวน้องนิสัยไม่ดีเร็ว
Where you?
เดี๋ยวน้องนิสัยไม่ดีดุนางก่อนแล้วบอกนางนั่งลง
นั่งลง แทงแค่โกงอ่ะ นั่งลง นั่งลง No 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 ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน
ระวังน้องงาบน้
ก็ได้ไม่กินก็ได้ เฮงขี้โกงเดี๋ยวสาดน้ำใส่
ำอย่าสาดน้ำใส่น้องไม่ได้
ยอก เฮงขี้โกงเฮงขี้โกงอ่ะ เฮงมาเก็บของเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย
มากินให้หมดมากินให้หมด บอกให้มากินให้หมด
เฮง มากินให้หมด
กินข้าวให้หมดเร็วๆ เร็วๆ ไปกินให้หมด
มากิน เฮง ข้าวอยู่นี่ แล้วผมมันมาจากไหนเยอะแยะอ่ะบอม
อืม
เดี๋ยวเอาไปกิน
ขนเฮงเหรอ
น้ำตาแฮะ เอ๊ะหนูทำน้ำเปื้อน เอาบอมเปิดประตู
จะออกไปด้วยให้มันกินข้าวก่อน เอาวางไว้ก่อนไม่เปื้อนหรอก กินข้าวก่อนเนี่ยกินข้าวก่อนไป ไปวางไว้ก่อนไป ไปกินข้าวให้หมดก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวให้หมดก่อน ตาเตี้ย